ดร.สุทธิพล ทวีชัยการ เลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย เลขาธิการพร้อมคณะ นำทัพประกันภัยลงพื้นที่ชุมชนเกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรี เปิดตัวโครงการคปภ.เพื่อชุมชนปี 5 เพื่อเชื่อมโยงและให้ความรู้ด้านการประกันภัยแบบเคาะประตูบ้าน พร้อมเปิดโครงการคปภ.เพื่อชุมชนปี 4 ยิ่งใหญ่ ถอดบทเรียนด้านประกันภัยจาก 5 ชุมชน ภายใต้แนวคิด เหนือสุดใต้ตะวันออกสู่ตะวันตก พร้อมช่วยเหลือด้านประกันภัย และเปิดเวทีเพิ่มการมีส่วนร่วม รับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะด้านการประกันภัยจากชาวชุมชนทุกระดับ โครงการคปภ.เพื่อชุมชนปี 4 จะมีการบูรณาการอย่างใกล้ชิดกับภาคธุรกิจประกันภัย ตลอดจนกองทุนประกันชีวิต กองทุนประกันวินาศภัย และกองทุนทดแทนผู้ประสบภัย ที่จะร่วมลงพื้นที่ในชุมชนต่างๆ ตามภารกิจในโครงการ รวมทั้งจะมีทีมงานของสำนักงานคปภ.ในรูปแบบ Insurance Mobile Unit หรือศูนย์บริการประชาชนด้านการประกันภัยเคลื่อนที่แบบครบวงจร เพื่อให้ข้อมูล รับเรื่องร้องเรียนที่เกี่ยวข้องกับการประกันภัย ซึ่งจะเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน